รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Home Buyers Group
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่ Home Review เจาะลึกเรื่องบ้านกับผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพค่ะ
พบกับเราสองคนได้ทุกบ่ายวันเสาร์เวลาดีๆอย่างนี้นะครับ ทาง TN24 ผมสุเมธสมุนคนครับ
และแนวรวิตาจันหุ่นค่ะ
แนนสำหรับวันนี้นะ
ค่ะ
พี่มีคำถามจะถามแนนกับคุณผู้ชม
ว่า
ให้คุณผู้ชมช่วยตอบด้วยว่าสำหรับคนที่มีเงินเยอะๆเนี่ยอาจจะเป็นคนรวยที่มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านแนนคิดว่าคนพวกนี้เขามีความกังวลใจเรื่องอะไรมากที่สุด
มาเลย โอ้โห เดี๋ยวนะแนนมองว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าแบบเป็นคนรวยขนาดนั้นระดับพันล้านเนี่ยเขาจะต้องเรียกว่าเจ้าสัวใช่ไหม
ถูกต้อง
ซึ่งก็คงจะต้องแบบผ่านร้อนผ่านหนาวมาประมาณนึงอ่ะจนกระทั่งแบบกิจการประสบความสำเร็จอะไรอย่างนี้ก็น่าจะต้องอยู่ในวัยช่วงหลังๆและซึ่งเขาก็คงจะต้องคำนึงเรื่องของแบบสุขภาพแบบว่าคุณภาพชีวิตในแง่ของสุขภาพอาจจะต้องแบบว่าอยู่ในที่อยู่อาศัยที่มันแบบ มีธรรมชาติหน่อยมีออกซิเจนเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยจริงป่ะไม่รู้เหมือนกัน
ใช่เลยจ้ะแล้ววันนี้นะพี่จะพาแนนกับคุณผู้ชมไปรีวิวโครงการที่มีจุดเด่นที่สุดในเรื่องของการมีสภาพแวดล้อมโครงการเนี่ยที่มีความเป็นโอโซนสูงมาก
คือยังไงวันนี้เราจะไปเที่ยวแบบเขาใหญ่เขาค้อภูทับเบิกหรือว่าอะไร
ไม่เลยอยู่กลางเมืองเลยโครงการนี้อยู่ในทำเลที่น่าสนใจมากๆด้วยแหละโครงการนี้จุดเด่นของเขาเลยนะเขามีสภาพของโครงการเนี่ยเป็นสวนป่า
อืม ค่ะ
ซึ่งต้นไม้แต่ละต้นที่อยู่ในโครงการเนี่ยมีอายุมากกว่า 40 ปีขึ้นไปทั้งนั้นเลย
โอ้โหเป็นสวนป่าขนาดใหญ่ที่มีอายุต้นไม้ยาวนานด้วยน่าสนใจมากๆจริงๆพี่เมฆคะพูดขนาดนี้แล้วแนะนำเลยดีกว่าว่าวันนี้เราพาคุณผู้ชมมารีวิวโครงการอะไร
สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาแนนกับคุณผู้ชมมารีวิวโครงการนวธานีเสรีไทยครับ
อย่ารอช้านะคะเพราะฉะนั้นช่วงแรกนี้มาทำความรู้จักกับความสำคัญของ location ในย่านนี้ย่านของเสรีไทยกันก่อนดีกว่านะคะในช่วงของ Location Review ค่ะ ในช่วงของ Location Review วันนี้ค่ะพี่เมธคะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะมาทำความรู้จักกันกับความสำคัญของที่ตั้งใน location ย่านนี้กันหน่อยนะคะซึ่งเป็นที่ตั้งของโครงการนวธานีเสรีไทยนั่นเองนะคะสำหรับตรงนี้เนี่ยคือเสรีไทยเนี่ยเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่มีความเจริญมากทีเดียวนะคะเพราะว่าสามารถเชื่อมต่อกับถนนสำคัญหลายสายมากๆไม่ว่าจะเป็นรามอินทราก็เชื่อมต่อได้เกษตรนวมินทร์ก็ได้แล้วก็รวมทั้งเนี่ยแหละถนนเสรีไทยตรงนี้หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือถนนสุขาภิบาล2นั่นเอง
โครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่มีอายุมาก็ 40 กว่าปีแล้วนะ
อืม
ในส่วนที่โครงการเปิดตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยก็เป็นโครงการขายที่ดินเปล่าริมสนามกอล์ฟซึ่ง
ค่ะ
ด้านหน้าโครงการเนี่ยติดถนนเสรีไทย แต่หลังจากที่
ค่ะ
ถนนเกษตรนวมินทร์มีขึ้นมาเนี่ยในภายหลังเนี่ย
ค่ะ
โครงการนี้เนี่ยด้านหลังก็ติดกับถนนเกษตรนวมินทร์เลย
โอ้นี่แสดงว่า
เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ ตำแหน่งที่ตั้งโครงการเนี่ยต้องถือว่าเป็นที่ตั้งโครงการที่โดดเด่นมากสำหรับ ตัวโครงการเนี่ยอยู่บนถนนเสรีไทยถูกไหมถนนเสรีไทยเนี่ยเป็นถนนที่เชื่อมมาจากถนนลาดพร้าว
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราวิ่งออกมาจากในเมืองเนี่ยตามถนนลาดพร้าวมาเนี่ยเราก็จะเข้าสู่ถนนเสรีไทยเนี่ยซึ่งถนนเส้นนี้เนี่ยอีกชื่อหนึ่งก็คือถนนสุขาภิบาล2
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะผ่านนิด้าซึ่งทุกคนรู้จักดีพอผ่านนิด้ามาหน่อยเดียวเนี่ยพอเข้าถนนเสรีไทยเนี่ยโครงการก็อยู่ซ้ายมือละ
อืม
คือใกล้กับเมืองมากๆเลยนะอันนี้ในส่วนของเส้นทางแรกที่มาจากถนนเสรีไทย
ค่ะ ใช่หรือว่าถ้าในขณะเดียวกันอย่างที่พี่เมธบอกแล้วนะคะว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยตอนนี้เขาก็เชื่อมต่อกับถนนเกษตรนวมินทร์แล้วซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่สะดวกเดินทางง่ายมากๆเหมือนกันนะคะก็คือว่าถ้าวิ่งจากเกษตรนวมินทร์มาคือเริ่มต้นจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มุ่งหน้ามาทางนวมินทร์ใช่ไหมคะก็คือขับตรงมาเรื่อยๆเลยจนเข้าสู่ถนนนวมินทร์ใช่ไหมคะตรงมาเรื่อยๆก่อนที่จะไปถึงวงแหวนกาญจนาภิเษกเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าซ้ายมือเนี่ยจะมีช็อกโกแลตวิวร้านช็อกโกแลตวิวซึ่งร้านเนี้ยโอ้โหตอนนี้คือ
ใช่ อืม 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 ทุกคนรู้จักดี
ต้องไปเช็คอินพี่เมฆก็ไปถ่ายรูปมาแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
พอผ่านช็อกโกแลตวิวเนี่ยคุณผู้ชมต้องเตรียมยูเทิร์นเลยผ่านยูเทิร์นแรกไปยูเทิร์นที่2พอยูเทิร์นที่2กลับมาปุ๊บเนี่ยก็เข้าโครงการได้ทางซ้ายมือเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตำแหน่งของโครงการนวธานีเนี่ยก็คือจะอยู่เยื้องๆกับช็อกโกแลตวิวแค่นิดเดียวเอง
ใช่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าในส่วนของตำแหน่งทางออกที่ทางด้านเกษตรนวมินทร์เนี่ยของตัวโครงการเนี่ยนะก็คือจะอยู่ใกล้กับวงแหวนรอบนอกมากข้อดีก็คือว่าสมมุติว่าเราจะไปสนามบินสุวรรณภูมินะเราสามารถจะใช้วงแหวนรอบนอกเนี่ยวิ่ง
ค่ะ
เราเลือกได้เลยว่าจะไปสนามบินสุวรรณภูมิหรือว่าจะไปสนามบินดอนเมืองเราก็ได้หรือจะเข้าเมืองทางด่วนก็ได้ถือว่าเป็นจุดกึ่งกลางเลยของทำเลที่เราจะไปสนามบินทั้งสองทาง
นอกเหนือจากกิจกรรมนะคะที่เราบอกก็คือการไดรฟ์กอล์ฟแล้วเนี่ยที่นี่เนี่ยเขาก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะมากมายเลยโดยเฉพาะสำหรับแม่บ้านคุณนายที่ชอบช้อปปิ้งเงี้ยโอ้โหย่านนี้นี่คือเป็นทำเลทองเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าแต่ละเส้นเนี่ยเป็นเส้นสำคัญที่มีห้างเยอะเอาอย่างรามอินทราถ้าเป็นรามอินทราเนี่ยก็จะมีแฟชั่นไอซ์แลนด์นะคะซึ่งใหญ่มากคอมมูนิตี้มอลล์ก็มีเยอะติดกันกับแฟชั่นไอซ์แลนด์เลยก็จะมีพรอมานาดแล้วก็จะมีอมอรินีซึ่งอยู่บริเวณโซนของสวนสยามด้วยนอกเหนือจากห้างในโซนรามอินทราแล้วถ้ามาทางฝั่งเสรีไทยก็คือมุ่งหน้าไปทางบางกะปิก็จะมีเดอะมอลล์บางกะปิอันนี้ก็ช้อปปิ้งได้เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าจะพูดว่าเป็นแลนด์มาร์คที่หลายคนพอผ่านมาย่านนี้ต้องนึกถึงก็นี่เลยช็อกโกแลตวิวซึ่งก็อย่างที่บอกว่าอยู่เยื้องๆกับโครงการทางเส้นของเกษตรนวมินทร์เท่านั้นเอง
อืม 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 ทีนี้เรามาดูในเรื่องของโรงเรียนโรงพยาบาลกันบ้าง
ค่ะ
ในส่วนของโรงเรียนแรกเลยก็คือเลิศล่าเกษตรนวมินทร์โรงเรียนที่2เป็นโรงเรียนของรัฐบาลแต่ว่าดังเหมือนกันคือโรงเรียนสตรีวิทย์2นะในส่วนของถนนนวมินทร์เนี่ยนานก็จะมีโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี2
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของโซนรามคำแหงเนี่ยนะคือโรงเรียนร่วมฤดีวิเทศศึกษา
ค่ะ โอ้
ในส่วนของโรงพยาบาลเองเนี่ย เอาในเส้นของรามอินทราก็มีโรงพยาบาลนพรัตนราชธานี โรงพยาบาลที่ 2 ก็โรงพยาบาลสินแพทย์ มาในเส้นของสุขาภิบาล 2 ก็มีโรงพยาบาลเสรีรักษ์นะ แล้วก็ในส่วนของเส้นรามคำแหงเนี่ยนะที่ทุกคนรู้จักดีเลย
ค่ะ ค่ะ
ในโซนนี้ก็คือโรงพยาบาลรามคำแหงถูกไหม
ค่ะคุณผู้ชมเห็นแล้วนะคะว่าสำหรับโซนนี้เนี่ยคือจะวิ่งไปเส้นทางถนนใหญ่เส้นไหนก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เลือกได้ตามสะดวกตามรสนิยมของแต่ละคนเลยนะคะสุดยอดสมกับเป็น
อืม
location ที่เป็นทำเลทองจริงๆนะคะแต่ว่าสำหรับช่วงหน้าคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าแนวคิดนะคะในการดูแลพัฒนาโครงการนะคะที่ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของคนระดับบนเขาจะทำออกมาได้น่าโดนใจขนาดไหนนะคะพักสักครู่เดี๋ยวติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ ในช่วงของโปรเจกต์รีวิวค่ะคุณผู้ชมคะเราก็ยังคงอยู่กันนะคะที่โครงการนวธานีเสรีไทยนั่นเองนะคะซึ่งอย่างที่พี่เมธบอกไปตั้งแต่ช่วงของ location แล้วแต่ภาพรวมว่าจริงๆแล้วโครงการนี้ก่อนหน้านี้คือเขาเนี่ยมีอายุมาอย่างยาวนาน 45 ปีแล้วนะคะซึ่งพื้นที่ทั้งหมดของนวธานีเนี่ยคือประมาณ 1,200 ไร่โดยจะแบ่งเป็นส่วนของสนามกอล์ฟเนี่ยก็คือ
อืม
400 ไร่แล้วก็จะเหลืออีก 800 ไร่เนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือเขาเปิดเป็นที่ดินให้คนทั่วไปเนี่ยก็คือสามารถที่จะซื้อแล้วก็พัฒนาเป็นที่อยู่อาศัยได้แต่ว่าสำหรับเฟสนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเฟสแรกของทางนวธานีเลยนะคะที่เขาเนี่ยมีการสร้างที่ดินสร้างบ้านสวยๆนะคะลงบนที่ดินแปลงสวยๆเนี่ยนะคะให้คนทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะมาเป็นเจ้าของกันได้นะคะซึ่งแต่ละหลังเนี่ยก็จะลงบนพื้นที่ดินนะคะตั้งแต่ 200 ตารางวาไปจนถึงไร่กว่าๆเลยแต่ว่าสำหรับโครงการนี้ที่บอกว่าเป็นเฟสแรกของเขาเนี่ยนะคะเขามีอยู่เพียงแค่ 16 ยูนิตเท่านั้นเองแล้วก็
อืมอืม
16 ยูนิตเนี่ยก็อยู่บนพื้นที่รวมแล้วประมาณ 16 ไร่
อือหือ
ค่ะ
ซึ่งก็เลยทำให้เฟสเนี้ยน่าสนใจมากเพราะว่าถือว่าเป็นบ้านระดับคฤหาสน์เลยใช่ไหมทีนี้เรามาพูดถึงจุดเด่นของตัวโครงการนวธานีกันก่อนเป็นเรื่องของการ
อืม ถูกต้อง
มีสภาพแวดล้อมที่เป็นสวนป่าเพราะต้องบอกว่าสภาพแวดล้อมที่เป็นสวนป่าของที่นี่เนี่ยเนื่องจากว่าโครงการเนี่ยมีอายุมา
อืม
45 ปีแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นไม้ที่ปลูกตั้งแต่วันแรกที่เปิดโครงการเนี่ยก็คือมีอายุ
ค่ะ
45 ปีจำนวนต้นไม้ที่มีอายุ
อืม
45 ปีเนี่ยนะแล้วก็ทำให้ต้นไม้นี่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยใหญ่มากก็คือเกินกว่า 10 นิ้ว ซึ่งถือเป็นต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่มากเนี่ย
โอ้ ค่ะ
มีจำนวนมากกว่า 20,000 ต้นเลยแนน
โอ้โฮ
นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ที่นี่เนี่ยมีสภาพความเป็นสวนป่าอย่างมาก แล้วก็ด้วยความเป็นสวนป่าแบบนี้นี่เองเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยทำให้เกิดคุณสมบัติพิเศษของบรรยากาศที่อยู่ในโครงการนี้ก็คือว่าอุณหภูมิที่อยู่ในโครงการนี้มีอุณหภูมิที่ต่ำกว่าอุณหภูมิภายนอกโครงการเนี่ยถึง 2 องศาเลยนะ
อืม โอ้สุดยอดเลย
ในทุกฤดูกาล แล้วข้อเด่นอีกอย่างหนึ่งของโครงการนี้นะแนนเนื่องจากว่าโครงการมีพื้นที่ที่ใหญ่มากถูกไหม
ค่ะ อืม
พื้นที่เนี่ยความยาวของถนนนี่ตั้งแต่ถนนเสรีไทยเนี่ยมาถึงถนนเกษตรนวมินทร์เนี่ย
เกษตรนวมินทร์
มีความยาวถึง 2.8 กิโลเมตร
โอ้
ซึ่งหมายความว่าตลอดของถนนที่เชื่อมระหว่างถนนเส้นเสรีไทยถึงเกษตรนวมินทร์เนี่ยนะ
ค่ะ
จะประกอบไปด้วยต้นไม้ใหญ่ที่เป็นซุ้มต้นไม้เลย
อืม
ทำให้คนที่อยู่อาศัยเนี่ยสามารถที่ทำกิจกรรมในแง่ของการปั่นจักรยานซึ่งเดี๋ยวนี้คนนิยมกันใช่ไหม
อืม ฮิตมาก
ก็ไม่ต้องไปหาความเสี่ยงอยู่ด้านนอกไปปั่นตามถนน
ค่ะ
ซึ่งอาจจะเกิดอันตรายได้ปั่นในโครงการชิลๆเลยตั้ง 2.8 กิโลนี่เหนื่อยแน่นอน
โหแค่นี้ ถูกต้อง ค่ะ โอ้โหแค่ไปกลับนี่
หรือว่าจะวิ่งจ็อกกิ้งก็ได้
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ที่อยู่ในโครงการเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากสภาพแวดล้อมที่เป็นสีเขียวได้อย่างเต็มที่เลย
แล้วก็ในส่วนของ Facility นะคะที่นี่เนี่ยเขาก็มี Clubhouse ขนาดใหญ่เลยนะคะ ซึ่งมีกิจกรรมรองรับทั้งแบบ Active Passive มีครบเลย อย่างแรกเลยก็คือนี่เลยที่เห็นด้านหลังนะคะสระว่ายน้ำสวยๆแบบนี้ ซึ่งเขาก็จะแยกทั้งสระเด็กสระผู้ใหญ่ เพราะว่าอยู่เป็นลักษณะครอบครัวเนาะน้องๆหนูๆตัวเล็กๆก็จะสามารถว่ายได้ด้วย
อืม
นอกจากนี้ก็จะมีเป็นห้องฟิตเนสนะคะ มีโต๊ะปิงปอง มีสนามเทนนิส มีสนามแบดมินตัน แล้วก็รวมทั้งเนื่องจากว่าผู้สูงอายุอาจจะแบบอยู่กันเยอะใช่ไหมคะเขาก็มีบริการนวดแผนไทยให้ด้วย แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับคลับเฮาส์ที่เปิดบริการให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถที่จะมาทำ member แล้วก็จ่ายค่าบริการเป็นรายปีได้นั่นเอง
อืม
และก็อย่างที่เราบอกตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะว่าชื่อของนวธานีเนี่ยแน่นอนว่าที่เด่นดังเลยก็คือสนามกอล์ฟของเขาติดอันดับ1ใน 10 ที่แบบว่า
member แพง
member แพงที่สุด เพราะฉะนั้นการ member แพงเนี่ยต้องการันตีมาพร้อมกับคุณภาพด้วยคุณภาพเขานะคะเรียกว่าเป็นระดับโลกทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นใครว่างๆอยากจะโชว์วงสวิงระดับโลกมาที่นี่ได้เลย
ถูกต้อง
ถ้าระดับนี้แล้วเนี่ยเรื่องของความปลอดภัยต้องสำคัญ
เขาก็ยังดูแลให้อย่างเต็มที่เหมือนเดิมก็คือว่าในส่วนของทางเข้าออกโครงการไม่ว่าจะเป็นทางด้านของถนนเสรีไทยก็ดี
อืม
หรือว่าถนนเกษตรนวมินทร์ก็ดีเนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่รปภที่เข้มงวดมากนะในการตรวจตาการเข้าออกซึ่งมีทั้งกล้อง
ค่ะ ทั้งสองด้าน
CCTV แล้วก็มีเป็นลักษณะของไม้กระดก ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่รปภตรวจตาเข้มงวดเลย
ค่ะ
คนภายนอกเนี่ยไม่สามารถจะทะลุผ่านเข้าออกได้จะต้องเป็นเฉพาะสมาชิกที่อยู่ใน community นี้หรือในโครงการนี้เท่านั้นนะในส่วนของพื้นที่ที่เป็นส่วนโซนพิเศษ
อืม
หรือเฟสพิเศษที่เขาพัฒนาเป็น 16 ยูนิตสำหรับเป็นคฤหาสน์เนี่ยเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่รปภประจำที่อยู่ในโซนนี้เลย
ค่ะ
เพื่อจะคอยตรวจตาความเรียบร้อยด้วย
อ๋อ แยกพิเศษสำหรับเฟสนี้โดยเฉพาะ 16 หลังนี้
ถูกต้อง ถูกต้อง
โอ้โห สุดยอดจริงๆนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าใครนะคะที่ต้องการคุณภาพชีวิตระดับ
อืม
high-end ที่สมบูรณ์ทุกองค์ประกอบเนี่ยต้องห้ามพลาดเด็ดขาดแต่ว่าพูดขนาดนี้บางคนยังฟินไม่พอ
อืม
เดี๋ยวช่วงหน้าจัดให้ฟินกันแบบต่อเนื่องเพราะว่าเราจะพาไปเปิดชมบ้านจริงๆกันแล้วนะคะ จะสวยขนาดไหนหรูหราสง่างามสมกับฐานะของเราขนาดไหนนะคะ พักสักครู่หนึ่งช่วงหน้าติดตามกันต่อในช่วงของ Product Review ค่ะ และในช่วงของ Product Review นะคะได้เวลามาเปิดชมบ้านสุดหรูนะคะอภิมหาบ้านหลังใหญ่ด้านหลังเรานะคะกับโครงการนวธานีเสรีไทยค่ะแนะนำคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าสำหรับโครงการนี้ก็แน่นอนทั้งหมดเป็นบ้านเดี่ยวนะคะจะเรียกว่าบ้านหรือคฤหาสน์ดีไม่แน่ใจ <laughs> ทั้งหมดนี้นะคะเขามี type ให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ย3 type ด้วยกัน ซึ่งบ้านแต่ละหลังนะคะเขาก็จะลงบนพื้นที่ดินเนี่ยตั้งแต่ขนาดก็คือ 289 ไปจนถึง 602 ตารางวา แล้วก็สำหรับแบบบ้านนะคะก็จะมีอย่างที่บอก 3 แบบ ซึ่งก็จะไล่ตามไซส์เลยก็คือเป็น M L แล้วก็ XL นะคะ เริ่มสุดเล็กสุดของเขาเนี่ยก็คือ Type M Type M เนี่ยจะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 626 ตารางเมตรนะคะ ขยับขึ้นมาคือ Type L Type L ก็จะมีพื้นที่ใช้สอยเยอะขึ้นนะคะ อยู่ที่ 935 ตารางเมตร แล้วก็สำหรับ Type ที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือ XL เนี่ยติดไปถึงหลักพันเลย คือ 1,205 ตารางเมตรเลย
อยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่าขอออกตัวไว้ก่อนเลยว่าวันนี้เราจะพูดน้อยหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าบ้านที่เราพาไปดูเนี่ยอยากให้คุณผู้ชม เห็นเองเลยใช
ไม่ต้องพูดเลยก็ได้
่ สไตล์การออกแบบของบ้านที่เราเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยนะก็จะเป็นลักษณะของสไตล์แบบ
ค่ะ
modern contemporary หรือว่าเป็น modern ร่วมสมัยเนี่ยแหละ
ค่ะ
ตัวของ modern ร่วมสมัยเนี่ยก็คือจะเน้นเส้นสายที่เป็นเรียบหรูเป็นหลัก โดยลักษณะของเส้นสายก็จะเป็นแนวตั้งนะแล้วก็ช่องแสงกระจกขนาดใหญ่เลย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนื่องจากว่าบ้านหลังนี้เป็นคฤหาสน์ขนาดใหญ่โครงการก็จะเน้นตรงส่วนของประตูทางเข้าที่จะทำเป็นซุ้มทรงเหลี่ยม แล้วก็มีมุกยื่นออกมาเพื่อจะรองรับแขกผู้มีเกียรติให้บ้านเนี่ยมี
ค่ะ
character ของความเป็นคฤหาสน์มากขึ้น
สวยงามมากจริงๆนะคะเดี๋ยวเราแนะนำหน่อยดีกว่าว่าสำหรับหลังที่เรายืนอยู่ด้านหลังที่เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมเนี่ยนะคะ
อืม อืม
ก็จะเป็น type ของ L ซึ่งก็คือเป็นไซส์กลางของเขานะคะ จะมีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยอยู่ที่ 935 ตารางเมตร โดยจะเป็น 4 ห้องนอนชั้นบน แล้วก็จะมี 1 ห้องนอนชั้นล่าง มีห้องน้ำทั้งหมด 6 ห้องนะคะ แล้วก็จอดรถเนี่ยทั้งหมดเนี่ยได้ 4 คัน แต่ว่าความพิเศษนอกเหนือจากฟังก์ชันหลักๆ แล้วเนี่ยก็คือว่าที่ชั้นบนเนี่ยเขาจะมีเป็นห้องพักผ่อนให้เพิ่มอีก 1 ห้อง มีห้องพระด้วย แล้วก็ยังมีพิเศษเพราะห้องบ้านใหญ่ขนาดนี้ต้องมีแม่บ้านอยู่แล้ว มีห้องแม่บ้านให้ถึง 2 ห้องเลย
อืม
แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ ที่มีขนาดอยู่ที่ 12 คูณ 3.6 เมตรด้วยค่ะ
อ่าเชิญครับคุณผู้หญิง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ นี่ฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆ
ใหญ่ไหม
ใหญ่มาก ตะลึงมากเลย โอ้โห คุณผู้ชมเดินเข้ามานี่คือสัมผัสได้อย่างแรกเลยความโอ่โถงของเขาเพราะว่าอย่างที่เราบอกแล้วว่าคือส่วนของชั้นล่างเนี่ย
ใช่
คือเขาให้ floor to ceiling สูงมากค่ะ
สูงมากในทุกห้องเลยจะ double space ของคฤหาสน์ที่เราเคยพาคุณผู้ชมไปดูมา Floor to ceiling ที่นี่ชั้นล่างก็ 4 เมตรชั้นบนเนี่ย
ค่ะ
3.5 เมตร
อืมโอ้โห
นะส่วนในส่วนของ floor to ceiling นะ
มีหน้า
ส่วนห้องไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดู
ได้เลยนะคะก็เนี่ยแหละเอาเราเริ่มจากส่วนของชั้นล่างก่อนซึ่งเราบอกแล้วว่าจริงๆชั้นล่างเนี่ยก็คือว่าจริงๆห้องนอน4ห้องหลักเนี่ยคือจะอยู่ชั้นบนแต่ว่าจะมี1ห้องนอนก็คือถ้าสมมุติว่าเป็นบ้านอย่างเงี้ยก็คงจะต้องเป็นห้องนอนไว้สำหรับแขกนั่นเองนะคะซึ่งก็จะอยู่ที่ปีกด้านนี้คุณผู้ชมลองเข้ามาดูอันนี้เนี่ยคือเฉพาะในส่วนของห้องรับรองนั่งเล่นนะคะ
ใช่ ซึ่งอยู่ใน part ของห้องนอนแขก
ใช่ คือตรงประตูที่เราเดินผ่านมาเนี่ยคือส่วนของแบ่งเป็นห้องนอนแขกแล้ว แต่ว่าก็จะแบ่งเป็นบริเวณเนี้ยนั่งเล่นก่อน แล้วก็พอจะนอนก็เข้าไปในห้องนอน
พาคุณผู้ชมไปดูในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งของบ้านซึ่งจะต้องเดินนานหน่อยแต่ว่าอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าในพื้นที่เมื่อเราเข้าจากประตูทางเข้าหลักเข้ามาเนี่ยเราจะเจอในส่วนของรับแขก
ได้เลยค่ะ ได้ ค่ะ อืม
หลักก่อนซึ่งตรงนี้เป็น double volume นะแนน
ใช
แล้วก็ค่วามสูงเนี่ยอลังการมากคือ9เมตร
คือที่เราบอกว่า 4 เมตรเนี่ยเป็นแค่ส่วนของ
มาตรฐาน เป็นของห้องภายในห้อง
floor to ceiling ธรรมดาทั่วไปแต่ว่า
guest room อย่างเงี้ย
ใช่ แต่ว่าตรงส่วนที่เรานั่งอยู่ตรงเนี้ย อันเนี้ยคือจะเป็นแบบ double volume คือของแต่ละชั้นก็สูงอยู่แล้ว
double ใช่
แล้วยิ่ง double เข้าไปอีก โอ้โห คือตกใจ
ใช่ หลังจากที่เราข้ามโถง
ค่ะ
ผ่านวิวที่เป็นสระว่ายน้ำมาฝั่งนี้ของบ้านแล้วเนี่ยคือพื้นที่ฝั่งนี้จะเป็นส่วนของ
อืม
service ของบ้านครับคุณผู้ชมแล้วก็
ค่ะ
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยสามารถเข้าไปจากที่จอดรถได้จะมีประตูอีกประตูหนึ่งที่จะเข้าตรงจากที่จอดรถโดยไม่ต้องเข้าทางโถงด้านหน้าซึ่งเป็นส่วนของรับแขก
อืม ค่ะ ถูกต้องค่ะ มาเลยค่ะพี่เมธคะนี่ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่ชั้น2แล้วนะคะ ซึ่งก็อย่างที่เราบอกไว้ตั้งแต่แรกว่าชั้น2เนี่ยก็จะมี4ห้องนอนนะคะ ซึ่งห้องนอนทุกห้องเนี่ยก็มีห้องน้ำอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากส่วนของห้องนอนแล้วเนี่ยส่วนที่เป็นไฮไลท์พิเศษก็คือตรงนี้แหละข้างหลังเราเนี่ยนะคะ ซึ่งจะเป็นจุดของบริเวณพักผ่อนที่ให้พื้นที่แบบเต็มสเปซมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีห้องพระด้วย
ในส่วนของชั้นบนของบ้านหลังนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ปีกคือตอนนี้เราอยู่ในปีกในส่วนของที่เป็นห้องนอน 2 3 4นะแล้วก็ในส่วนห้องนอน
ถูกต้อง
2 3 4 นี้ก็จะมีส่วนของห้องน้ำในตัวแล้วก็จะเป็นส่วนของ
ค่ะ
living ตรงนี้แล้วก็จะมีห้องพระ
อืม อืม
ส่วนอีกปีกหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น master bedroom
คนเดียวโดดโดดเลย
ใหญ่เลยซึ่งจุดเด่นของ layout ของชั้นบนเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าพื้นที่เป็นทางเดินที่เชื่อมไปสู่ Master Bedroom เนี่ยจะเป็นเหมือนกับสะพานเชื่อมไปอีกฝั่งหนึ่งของบ้านฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นผนังกระจกที่จะมองไปทางด้านหน้าบ้าน
ใช
ส่วน่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็น พื้นที่ที่เป็น double space ที่ทะลุขึ้นมาจากชั้นล่าง
ถูกต้อง
ขึ้นมาเพราะนั้นเนี่ยก็จะเหมือนกับตรงนี้จะเป็นเหมือนสะพานเชื่อมไปสู่ Master Bedroom ข้างหลัง
โอ้โหโอ้โห
เป็นไงแนน
ใหญ่โต อืม ใหญ่มาก
ต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าตอนนี้เราอยู่ในห้อง Master Bedroom
Master bedroom
ซึ่งห้อง Master Bedroom เนี่ยจะมีฟังก์ชันหลักก็คือในส่วนของที่เป็นพื้นที่ที่เป็นนอน
ค่ะ
นะพื้นที่ฟังก์ชันที่เป็นนอนแล้วก็จะมีส่วนของนั่งเล่นเล็กๆ
ถูกต้อง
และถัดไปก็จะเป็นส่วนของ Walk-in Closet ซึ่งใหญ่มาก
ใช่แล้ว
ถัดจาก Walk-in Closet ไปก็จะเป็น Master Bathroom ใหญ่เลยมีฟังก์ชันครบสำหรับคฤหาสน์หรูหราเนี่ยฟังก์ชันแบบไหนที่นี่มีหมดเลย
ค่ะ ถูกต้อง ได้เห็นนะคะทั้งความพิเศษของ location พื้นที่ส่วนกลางระดับอภิมหาไปแล้ว แล้วก็รวมทั้งบ้านที่แบบใหญ่ขนาดนี้นะคะ คราวนี้มานำเสนอราคากันหน่อยดีกว่านะคะ อย่างที่เราบอกไว้ว่าสำหรับโครงการนี้เนี่ยนวธานีเนี่ยเขามีบ้านเนี่ยอยู่ 3 แบบด้วยกันก็คือ 3 ไซส์ M L XL แต่ว่าในส่วนของ M เนี่ยเหลืออยู่แค่หลังเดียวแล้ว
อืม
ซึ่งเป็นหลังตัวอย่างนะคะก็เสนอขายเนี่ยในราคา 65 ล้านบาทพร้อมเฟอร์ พร้อมตกแต่งทุกอย่างเลย
อืมอืม
ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น Type L แล้วก็ Type XL นะคะ ซึ่ง Type L เนี่ยก็จะอยู่ที่ราคา 88 ล้านบาท แล้วก็ Type XL นะคะอยู่ที่
อืม
129 ล้านบาทนะคะ ก็ตามพื้นที่เต็มๆ อิ่มๆ แบบนี้นะคะสำหรับราคาที่นำเสนอไปแล้วก็รวมทั้งรายละเอียดของความหรูหราอลังการแบบจัดเต็มทั้งหมดเนี่ยพี่เมฆคะช่วยวิเคราะห์หน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ตามราคาที่แนนบอกคุณผู้ชมไปคงจะบอกได้ว่าแพงหรือถูกคงจะพูดลำบากถูกไหมมันขึ้นอยู่กับ
ค่ะ
value ที่ทางคุณผู้ชมเนี่ยสามารถจะเห็นจากบ้านได้
ถูกต้อง
ซึ่งจุดเด่นของเขาเลยก็คือในเรื่องของสภาพแวดล้อมโครงการที่เป็นสวนป่า
ค่ะ
ซึ่งอายุของต้นไม้เนี่ยอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นรายการว่าอายุของต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยมีอายุเนี่ยเกินกว่า 40 ปี
อืม
แล้วจำนวนต้นไม้ที่มีอยู่เนี่ยที่เป็นลักษณะของสวนป่าเนี่ยมีมากกว่า
ค่ะ
20,000 ต้นนะ
ค่ะ
ขนาดไซส์ต้นไม้เนี่ยเกินกว่า 10 นิ้วเลยนะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันเป็นเรื่องของเวลาซึ่ง
ค่ะ
โครงการใหม่ๆที่เป็นคฤหาสน์ที่ระดับราคาประมาณเนี้ยที่อยู่ในย่านนี้ก็คงไม่มีสภาพแวดล้อมแบบนี้อันนี้เป็นเรื่องแรกเรื่องต่อมาก็คือทำเลก็คือนวธานีจะอยู่บนถนน2เส้นเลยก็คือด้านหน้าเนี่ยอยู่ถนนเสรีชัยแล้ว
อืม ทำไม่ได้ ค่ะ
ด้านหลังเนี่ยมาติดกับถนนเกษตรนวมินทร์ถูกไหมแต่ว่าในพื้นที่ที่เป็นโซนที่เป็นคฤหาสน์ที่เราพาคุณผู้ชมมารีวิววันนี้เนี่ยโซนนี้จะอยู่ใกล้กับทางออกที่เป็นเกษตรนวมินทร์มากก็ต้องถือว่าเป็นตำแหน่งโครงการที่อยู่ในทำเลที่เป็นย่านคนรวยของปัจจุบันนี้เลยทีเดียวเพราะในเรื่อง
ค่ะ อืม ถูกต้อง
location เนี่ยผ่านเลย
ค่ะ
ในระดับราคาที่แนนบอกคุณผู้ชมไปเนี่ยถ้าเทียบกับ sizing นะเอาแบบว่า Apple Apple เลยนะก็คือว่าขนาดบ้านหลังต่อหลังที่ดินต่อที่ดินเนี่ยต้องยอมรับว่าเงินที่จ่ายเนี่ย
ค่ะ คุ้ม
ได้ มากกว่าได้ sizing ของสินค้ามากกว่าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอยากจะให้คุณผู้ชมที่กำลังหาบ้านในสภาพแวดล้อมดีๆแบบนี้
อืม ค่ะ
ลองเข้ามาดูกัน
ใช่สำหรับคนที่มีกำลังนะคะแล้วก็อยากจะเติมเต็มคุณภาพชีวิตในทุกๆองค์ประกอบเลยคิดว่าลองมาชมที่นี่ที่นวธานีเนี่ยรับรองว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจแน่นอนนะคะและถ้าหากคุณผู้ชมค่ะอยากจะชมเทปที่เราออกอากาศไปซ้ำอีกครั้งหนึ่งหรือว่าอยากจะย้อนกลับไปชมเทปก่อนหน้านี้ที่เราเคยออกอากาศไปแล้วนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปชมย้อนหลังได้เลยค่ะทั้งทาง
ใช่ อืม อืม
YouTube นะคะหรือว่าจะเป็น Facebook Fanpage ของรายการก็ได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยค่ะส่วนวันนี้ก็หมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะพี่เมธ
ครับผมคุณผู้ชมครับพบกับเราสองคนได้ใหม่ทุกบ่ายวันเสาร์เวลาดีๆอย่างนี้นะครับทาง TN24
ค่ะส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่